วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาขอพรเรื่องความรักกันนะคะ ที่ศาลเจ้าอิมาโดะหรือศาลเจ้าแมวแห่งความรัก
แล้วคนนั้นมีความรักหรือยังคะ
รักเยอะแยะไปหมด มีความรักเยอะแยะไปหมด
อ่า แล้วเดี๋ยวมาดูหน้า อันนี้ภาพมัวมัวนิดนึงแต่ว่าเราจะซูมที่คนนี้นะคะ คนนี้มีแฟนหรือยังคะ
ยังเลยค่ะ
ขอเลยนะคะ ขอความรักได้เลยค่ะ
รัก ความรักมีอยู่รอบตัว นะมีอยู่รอบตัว
จ๊ะเอ
ความรักอยู่ข้างหน้าเนี่ยค่ะ
๋
เอาจีบกันไปก็จีบกันมา ไหน ขอดูหน่อย ความรักอยู่ตรงไหน
หวานมาก น้องแมวอ้วนเลย น่ารักเชียว
นี่ต้น